สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News ด่วนบอสบิ๊กแถลงข่าวแล้วนะคะสำหรับเรื่องสบู่ โดยบอสขึ้นหัวข้อว่าแถลงข่าวจากเมืองทิพย์เรื่องสบู่พร้อมกับน้องโกกิ นะคะ โดยน้องโกกิก็ได้เชิญทุกคนมาฟังด้วยกัน จะได้เข้าใจตรงกัน และบอสบิ๊กก็ได้พูดว่าขนาดนี้แล้วไม่ต้มตุ๋นใครหรอก ซึ่งอันนี้เป็นการเข้าใจผิด นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ในเพจเพจดังนะคะ เพจหนึ่งนะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า รู้สึกเศร้าเมื่อประมาณ ห้า ชั่วโมงก่อนหน้าที่ บอสบิ๊กจะออกมาแถลงข่าวนะคะ ประมาณว่ารู้สึกเศร้าเราเป็นคนแฉโปรเจกต์ปลดหนี้ของฝนธนสุนทรกับส้มตรีชฎา ในเพจ โว ดอท สาม อีกี้ตามล่าอีตุ่นน้อย วันนี้คนที่เราปกป้องแบบไม่ได้หวังอะไรเลย จิตอาสาสุดๆ เพราะเขาถูกกระทำ กลับไปรับเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าคนที่ฉ้อโกงชาวบ้าน ที่ทำเอาคนอยากตุยเป็นร้อยๆคน เพราะโดนโกง แล้วก็มีรูปอีโมจิเหมือนกับขอโทษอะไรประมาณนี้ เราต้องเลิกขอโทษจริงๆทุกคน แฟนคลับแพรวด้วย เรากราบขอโทษนะนะคะ ซึ่งก็หลังจากที่โพสต์ข้อความนี้ออกไปนะคะ ก็ทำให้เนาะ อาจจะได้ยินไปถึงบอสบิ๊กนะคะ แล้วก็ด้วยแฟนคลับที่หวังดีก็อาจจะไปคอมเมนต์บอกหรืออะไรในเพจเนาะ มันก็เป็นกระแสเนาะ คนดังอย่างที่บอสบิ๊กพูดนั่นละนะคะ ก็นี่แหละ ก็เป็นมาซึ่ง การ แถลงข่าวของบอสบิ๊กนั่นเองนะคะ บอสบิ๊กก็ได้ออกมาพูดประมาณว่า ซึ่งบอสออกมาพูดแล้วว่าสบู่ที่ถือนะไม่เกี่ยวกับคนคนนั้น และบอสเองก็ต้องขอโทษด้วย ที่รับงานไม่ได้ตรวจดู ไม่ได้ตรวจตาละเอียดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตระงับสัญญาตัวนี้ออกไปก่อนนะคะ เพราะสัญญายังไม่มีผลบังคับใช้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังการแถลง การจากบอสบิ๊กนะคะ เกี่ยวกับ สินค้าตัวนี้นั่นก็คือเรื่องสบู่นั่นเอง เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่องไหนนี่ดาราไม่นี่ออกข่าวรายวันโอ้ยเพิ่งสัมภาษณ์เสร็จกันข้าวกับสัมภาษณ์ไข่ตั้งแต่ จบงานสัมภาษณ์เปรี้ยวกับประมาณเครื่องชั่วโมงก็เลยอันบ่ได้บ่ได้รู้เรื่องอย่างเลยเห็นเขาดราม่าอะไรกันก็ไม่รู้เรื่องอะไรกดแชร์กันไปพี่น้องข่อยบ่รู้เรื่องว่าดราม่าอย่างแต่ว่าข่อยเข้าใจแล้วตอนนี้ข่อยเข้าใจแล้วว่า มันเป็นยังไงเพราะว่าหนึ่งเราตอนนี้เรากำลังเป็น คนกำลังจับตามองเราเป็นคนมีชื่อเสียงระดับหนึ่งเข้าใจอยู่ แล้วก็เข้าใจ FC พอมาเพื่อหักเข้าไปกันว่า
ใช่
เฮ้ยไม่ได้นะคนผู้ใหญ่เพชรเป็นคนที่เรารักเราต้อง save ผู้ใหญ่เพชรที่สุดเนี่ยสินะ
ใช่
อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา เห็นดราม่าอะไรกันนี่โอ้ย
สามารถทุกวันเลย
ดราม่าทุกวันเลยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย สวัสดีครับเราแชร์ลงก่อน
ทุกคนมาฟังช่วยกันนะคะ
แถลงข่าวจากเมืองทิ
จะได้เข้าใจตรงกัน
เรื่องสบู่ เพิ่งมาจากงานอัน
งานกระทรวงพาณิชย์นะคะวันนี้เป็นงานราษฎร์งานหลวงแล้วก็ไปหมด
งานกระทรวงพาณิชย์ ไปอัน เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานเอ่อส่งเสริมการขายออนไลน์เป็นงานส่งเสริมการขายออนไลน์ อ่า ออนไลน์เกี่ยวกับ สินค้าสินค้าแบบจากชุมชนจาก ท้องถิ่นจากพื้นที่จากอย่างสีนา
ค่ะ
กี้งอนไปง้อกี้ คือบางทีอ่ะ คือเราไม่รู้ว่าใครงอนไหนแต่ว่าบางทีมันมันต้องดูที่หัวเหตุและผลก่อนบ่ได้มีอย่างตัวใครบ่ได้ตกใจบ่ได้มีปัญหากับผู้ใดเลย
เขาไม่ได้ไปเฮ็ดอหย่างผิดเนาะ
คอยว่าได้แม่รู้จอยนะมากคอยก็บ่ได้รู้ตกใจว่าคอยรู้แก่ใจใครว่า เอ๊ะอะไรเป็นอะไรกันสินะเพราะว่าเขาเขาเขาเป็นคนที่ทำงานเป็นเป็นคนที่ ตรง เป็นคนที่ตรงเรื่องการทำงานตรงเรื่องการรับ
ค่ะ
งาน
ค่ะ
ตรงเรื่องการรับทุกอย่าง
เขาบอกว่าวันนี้หน้าผ่องจังมาสั่นแม่แซม
ใครผ่องอีกูเหรอ
เขาบอกว่าวันนี้บอลหน้าผ่อง
คนมีราศีไม่ใช่เราเชื่อมั่นในบอส จะอีหยังพี่น้องควายปานนี้เราควายสิไปหาเฮ็ดแต่แนวบดีตุยเจ้าก็บอกไปหลาย ควายปานนี้แล้วเจ้าเจ้าควายไปหาเฮ็ดอัน ต้มตุนคนตีโอ้ยมันไม่ใช่ ต้มไม่ได้ถ้าบ่ต้มผมก็ได้อยู่
กันต้มตุนโคตรละรวยสิแลนงานมือละสามสี่งานเองละพี่น้อง
โอ้ย
เขากับเฮ็ดงานแบบว่าแบบ
ถ้าต้มตุนนั่น บ่ได้ไปเรียนงานนั่น
เห็นไหมเมื่อยเดี๋ยวสิ
นั่นไงดอกเขาก็สินั่งต้มตุนคนนี่ล่ะนั่นบ่สั่น ใครใครสิต้มตุนคนเขาไปเรียนรับคอนเสิร์ตนั่นเมื่อยดอก รอรอรอ FC เข้ามาก่อน เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้ไม่ใช่อุปสรรคนะอันนี้เป็นการเข้าใจผิด เพื่อนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ผ่านอุปสรรคได้อันนี้ไม่ใช่อุปสรรคอันนี้เป็นการเข้าใจผิด
เข้าใจผิด
โดยที่ เข้าใจผิดไปเลย ผมคนนี้หล่อมากค่ะ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปีเดอร์ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเออ
บนรถไฟเหรอ
อุ๊ย พูดได้ไหมนี่อิตาเลียพูดได้ไหมนี่ปอบอินเดีย
พูดได้
ปอบอินเดียพี่น้องป๊าด เชื่อมั่นในตัวบอสใช่เราเราบริหารคนขนาดนี้เด็กๆโอ้ยมัน แท็กแท็กกี้มาด่วนเลย
พี่โบ๊ทว่าพี่โบ๊ทว่าจะพาแดนเซอร์กินข้าวอยู่หน้าหมู่บ้านมาสั่งให้เขากินเลยเนาะ
กี้มายัง เออ กินด่วนให้เขากินก่อน
จ้า
ไม่แท็กกี้มาดูด้วยแท็กกี้เพื่อนรักมาดูด้วย
ไม่มีค่อยแจ้งมาเด้อ
กี้มีอะไรก็ตัวสาย กี้มีอะไรก็สายตรงหน่อยไม่ใช่เป็นอย่างนั้นกี้ตอนกูบอกอะไรมาตอนเรามีศึกเราช่วยกันรบตอนเราสง
พอสงบปุ๊บเราก็ซื้อกันเองเลย
บรบกันเองไปเลยจ้า อันนี้คอนเซ็ปต์ของเรา วันนี้เป็นผู้บ่าวญี่ปุ่นไหมนี่แม่ชอบการแต่งตัวนี้จังอยากแต่งตัวขึ้นคอนเสิร์ตทำไงดี
เกาหลีชอบใจ
ก็เป็น feel นักเรียนเกาหลีไงนักเรียนเกาหลีนักเรียนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่งแบบนี้แหละ
อืม
วันนี้เป็นบอยแบนด์เกาหลีบอยแบล
ถ้าเตรียมน้ำมากินเร็ว
เขาบอกว่า FC เป็นห่วงที่พูดว่าเพราะเป็นห่วงอะไรอย่างนี้แหละแบบ
แต่ล่ะเป็นห่วงอะไรก็ได้
เชื่อมั่นในตัวบอสเสมอแต่ว่าก็เป็นห่วงนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เมียนคอยได้มาอธิบาย ทุกเรื่องสามารถชี้แจงได้
ค่ะ
อุ้ยบอสบิ๊กหากระแสหรือเปล่าก็ต้องหากระแสมันมาตลอดเวลา คอยที่หาให้อย่างกระแสสิเขาก็หา คันหากะ เออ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  no tie-in นะคะวันนี้ ป้ามันเนี่ยไปได้ยินเขาได้สั่งข้าวยัง
สั่งแล้ว
อะไรอ่ะ
พริกเกลือหมูกรอบคั่วพริกเกลือ เรื่องมัน
กินแล้วมันเป็นมันจะเป็นอะไรนั่นน่ะ
เป็นไร
เจ็บลิ้นปะ
เอากินยังสั่นสั่งมาดิ
กินได้
เขาบอกว่าแถลงสักทีเขาบอกงี้
พร้อมไปล่ะ
พร้อมแล้ว
แบกเก่ายังหนีงง
เว็บเก่าก็หลังบ้านเรานี่แหละเร็ว
เอาขวดหน้ามาแล้วนะปีจะพูดอ่ะ อันนี้เอาอย่างดีทั้งหลังหมดเธออยู่
โอเคยัง
หน้าอาจจะตึงนิดหน่อยนะคะหนาบริบูดด้วยพี่น้องจะบ้าน ซิลิโคนตึงหนาอยู่ หนายังไม่เข้าที่ค่ะพี่น้อง ซิลิโคนยังไม่เข้าที่นะคะขออภัยด้วยนะคะ FC
มีคนมันตึงหน้าอยู่
อ้าว อะไรนี
ไม่ใช่ว่าเชิดเลยนะมันหันไม่ได้เอิ่นว่าหันนะมันเชิดเดมันตึง
่ คือแบบนี้
อ่าเล่าก่อนอ่ะ
ขอขอพูดถึงเรื่องราวโอเค มาแล้วเหรอโอเคอ่าพูดถึงเรื่องราวของของการทำงานคือผมเป็นพรีเซนเตอร์นี่ ผมรับงานเนี่ยหนึ่งอ่ะสมมติ อ่ะอาทิเช่นเนาะผมเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังระดับประเทศ ดังก็ระดับดาราผมก็รับมาแล้วไม่บอกพี่น้องแต่ว่าก่อนที่จะรับงานนี่หนึ่งขั้นตอนการรับงาน ติดต่องานมาอ่ะสมมติกริ๊งรับงานมาเนาะเราโทรศัพท์มากริ๊ง อันสนใจอ่าอยากให้ ลองใช้สินค้าตัวนี้หน่อยค่ะถ้าใช้ดีจะให้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะเพิ่นก็ไม่เอาใส่ก่อน
แม่น
เข้ากับใส่วิแผลบริสูพันแผลบริสู
แม่น
เหมือนสินค้าทุกอย่างเขาจะใส่หมดเลยโกกีมึงใช้ มึงใช้ก่อนอย่างสินะ
ใช่
อ่าสมมติสินค้าตัวนี้เนี่ย วันนี้เอามาให้ทดสอบ เพื่อนว่าเพื่อนว่าเพื่อนมาไม่ใส่ก่อนขันใส่ดีเพื่อนเป็นพรีเซนเตอร์เด้อ ใส่ดีวันนี้ ข่อยก็เลยว่าเอาเอาที่หลังมาอาทิตย์นึงแล้วเดือนนึงแล้วโอเคเปลี่ยนได้เพราะว่าใส่ดีเจ้าจ้างข่อยข่อยเป็นพรีเซนเตอร์เพราะข่อยใส่อีหลี
แม่น
อ่า ปุ๊บ คนติดต่องานนี่เป็นเอเจนซี่ เอเจนซี่เขาจะเอเจนซี่นี่หมายหมายความว่าเขาจะเป็นคนที่หางานให้กับพวกอีเหล่าอินฟูทั่วประเทศ
ค่ะ
คนพ่อค้าคนกลางเออ เขาเจียนพ่อค้าคนกลางเอเจนซี่เนี่ยอันนี้เอเจนซี่นี่คือ กินกินหัวคิวเขาจะกินหัวคิวแล้วเขาจะไปหาแบรนด์ต่างๆมาแล้วก็จะมา
มาเสิร์ฟเรา
เอาเอาเสิร์ฟเราอันคอยจะจ้างเจ้าพรีเซนเตอร์เด้อ
ใช่
เออคอยจ้างพรีเซนเตอร์เด้อแต่ว่าคอยเป็นเอเจนซี่เด้อคอยจะหักเท่านี้เท่านี้เท่านี้นี่อ๋อโอเคแต่ว่าผมขอตรวจสอบก่อนต่อให้เจ้าเอเจนซี่แค่ไหนผมตรวจสอบก่อนหนึ่งสินค้าปลอดภัย
ค่ะ
สองสินค้ามีคุณภาพ
ค่ะ
สามสินค้ามีมีอะไรมีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
สี่ใส่ดีหลีจบ
ค่ะ
แค่นี้จบ แค่นี้จบการที่คุณจะ รีวิวสินค้าหนึ่งต้องใช้ดีจริงสองตีลังกาใช้ก็ต้องใช้ดีสามปลอดภัยมีอย.มีทุกอย่างหมด เอออันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเป็นอย่างนี้เป็นเป็นเป็นข้อมูลของการรับงาน ไม่ใช่ว่ารับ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 เบิ้งหนังเบิ้งข่อยเนี่ยเห็นเป็นคนระแวงข่อยย่าน ผมยิ่งกลัว ถามพวกนี้ดูสิขนาดนั่งรถฉันรับเข็มขัดแต่ขึ้นรถไปฉันย่านที่สุดในการใช้ชีวิตย่านในการผิดพลาด รับงานมา ข่อยก็รับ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  อันนี้ดีดีดีก็รับแต่แบรนด์ที่ไม่รับก็มี
ปฏิเสธไปหลายแบรนด์อยู่
เพราะว่าอะไรมันใส่บดี
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันใช้ไม่ดี
คือ
สินค้ามันใช้ไม่ดีพี่ก็ก็บอกว่าบ่ดีพี่ผมผมผมระงับก่อนเนาะมันใช้ไม่ดีเนาะสินะถ้าสินค้าใช้ดี ยังไงก็รับหนึ่งเขาจ้างสองเราก็ได้งาน อืมอ่าโอเคเข้าเรื่องประเด็นวันนี้เหมือนงานวันเนี้ยเป็นประเด็นสบู่
จริงๆวันนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ผมไป ยังบริเหตุอย่างเลย
แต่ว่าเขาโพสต์ไปซื่อๆยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ไลฟ์ขายของยังไม่ทำอะไรเลย
คือตามของไฟเนี่ย ตามไฟเนี่ยคือข่อยรับงานกับกับลูกค้าเนี่ยข่อยจะโพสต์รูปแบบมันเออให้คือว่าเออขอบคุณนะที่ให้โอกาสอะไรนี่
ให้เครดิตเขา เขาเป็นลูกค้าเรา
เหมือนวันนี้เราไปงานกระทรวงระดับประเทศระดับนี่
ก็ให้เครดิตเขา
ก็ให้พูดบอกขอบขอบคุณเพื่อนก็คือวันเนี้ย ไปงานบ้านในเรือมอย่างเลยแล้วก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นผู้ใดอีกอย่างไงต่อฮู้แต่ว่าสินค้าแบรนด์เนี้ยหนึ่งสินค้าใช้ดีปลอดภัย มีคุณภาพ
ผ่านมาตรฐานถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วเขาใช้กันทั่วประเทศแต่ว่าเจ้าแต่ว่าคนที่มาถ่ายรูปน้องข่อยนี่ข่อยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นจังไดเนอะว่าไม่ไม่รู้จักคนที่มาถ่ายรูป เออข่อยฮู้จากคนคนที่อยู่ในเฟรมนั่นข่อยฮู้ตัวเพิ่นเป็นมีหน้าที่มามอบหมายเอียงอันเขาเอิ้นหยังก่อนมอบหมายดำเนินการบอก
ใช่
เออรู้แค่นี้แต่ไม่รู้ว่าเขามีปัญหากับคนทั้งประเทศเขามีข่าวไหมครับไม่รู้ บ่รู้ บ่รู้อีหลีอันนี้นะ มู่จากว่าเราเป็นอีหยังข่อยบ่เคยเบิ่งเราเทื่อฮู้แต่ว่าโอเคเจ้าของแบรนด์นี้ แล้วก็เอเจนซี่เราตรวจสอบกันมาแล้วว่าสินค้ามันปลอดภัย
ค่ะ
นั่นแหละแค่ว่าเราไปอยู่ในเฟรมของคนที่อ่าโอเคของคนที่
เขาอาจจะเคยมีปัญหามาแล้ว
อาจจะมีปัญหากับใครข่อยบ่รู้
ใช่
ไม่รู้ <laughs> ข่อยบ่รู้ ว่าเพื่อนมีปัญหากับเพื่อนอ่าสมมติมีเรื่องเหมือนมีปัญหาเรื่องการอ่าอะไรนะ
ของเขาน่ะเหรอ
เออที่คอมเมนต์
ปัญหาที่เขาเคยเกิดขึ้นมานั่นแหละทุกคนมันก็ทุกคนก็เคยเกิดปัญหา
อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของ ทำธุรกิจอย่างข่อยบ่รู้
ใช่
สิ่งที่ข่อยฮู้คือสินค้าต้องใช้ต้องใช้ดี
ปัจจุบัน แนน
ของต้องดีและข่อยต้องได้รับเงินตามที่ข่อยได้รับจ้างแล้วข่อยก็ต้องใช้เองพร้อมแล้วข่อยก็ต้องปลอดภัยนะผื่นข่อยก็ต้องห้ามขึ้นสิวก็ต้องห้ามขึ้นมันเป็นสบู่ตัวเนาะกะอย่างเออทูทูตัวทูยังสิ
ในสบู่ถูตัวใช่
ก็คือรับ ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่วันนี้พอลงรูปไปแล้วเพื่อนกลับไป
feedback
feedback กลับว่า
อ่า
เฮ้ยทำไมบีทำงานกับคนนี้หืมเขาเป็นผู้ใดวันนี้
FC ก็เป็นห่วงนั่นแหละเนาะ FC ก็เลยแบบว่า
แมนคอยคอยเลิกคอยเลิกตกเยอะ
ทักมาเป็นห่วง
คอยเลิกตัวเยอะ อุ้ยมีมีตัวนี้มีดราม่าแล้วตัวนี้ดราม่าเรื่องมาก
ค่ะ
อันรับงานไม่ไม่บึงว่าสั้นคอยเบิ่งคักเลยพี่น้องแต่คอยบ่รู้ว่าส่วนตัวคนอยู่ในเพียมคอยนั่น พี่เพิ่นนั่น มีปัญหากับผู้ใดเขาบ่รู้
ค่ะ
แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องของเพิ่นแต่สิ่งข่อยทำคือข่อยมีหน้าที่ present สินมีคุณภาพ เหนือบ่พี่น้องเข้าใจไป ข่อยบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอีหยังกับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะข่อยบ่เกี่ยวข้องไม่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 เกี่ยวข้องกัน นะแม่ก็เลยอยากมาชี้แจง FC ฟังข่อยก็เลยหัวว่าเอ้า FC แล้วเข้าใจเขาผิดได้นี่เขาบ่ได้เป็นร่วมธุรกิจหยังกับเพิ่นได้นี่เขาบ่ได้เป็น partner เพิ่นได้นี่เขาแค่ใช้ดีและก็รับรีวิว ของสินค้าชิ้นนั้น นั่น อันนี้งงบ่
เพื่อกับสิ่งงงนั่นแหละเอาสิเอาง่ายๆคือคือ
งงบ่ไม่ไม่ไม่เราไม่ไล่แต่เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เป็นไทม์ไลน์ให้ฟังคือคืออย่างนี้คือเรื่องทั้งหมดนะคือเอเจนซี่มันเป็นเอเจนซี่เนาะเอเจนซี่เนี่ยเขาติดต่อมาผ่านหนู
เออ
ว่าอ่าเขาอยากให้ รีวิวตอนแรกเขาติดต่อมาให้รีวิวสบู่ถูตัว ทีเนี้ยปุ๊บหนูก็เลยบอกว่าอ่าถูตัวเราไม่ติดนี่เราก็รีวิวได้แต่ทีเนี้ยแล้วเข้ากับได้ศึกษาสบู่แบบนี้นะคือคุยกันมากับพี่คนเนี้ยพี่คนเนี้ยเคยจ้างงานเรากับแบรนด์อื่นก็เคยจ้างมาแล้วไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกัน
ไม่ติดไม่ติดอืม ทำงานเยอะไปแล้วเอเจนซี่ที่ให้งานเราเนี่ยก็ให้งานระดับประเทศแล้วเนี่ย
ใช่ คือให้มาหลายมาให้มาให้งานมาหลายแบรนด์อยู่แต่ทีเนี้ยคือทุกคนต้องเข้าใจว่าการที่เขาส่งมานี่หนูไม่สามารถไปรู้ได้ว่า
ไม่งั้น
เจ้าของแบรนด์คนนี้เป็นคนแบบใดและมีประวัติอย่างมาก่อนเพราะว่าเอเจนซี่เป็นคนให้ให้งานเราแล้วก็เคยให้งานเรามาหลายอย่างทีเนี้ยปุ๊บเขาส่งสบู่ตัวนี้มาเราก็เช็คแค่ว่าสบู่ตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะสบู่ตัวนี้ใช้ดีไม่มีสารอ่าสารอะไรที่อยู่เป็นส่วนประกอบของสบู่นะที่จะทำร้ายให้ร่างกายของเราแบบแพ้สินะแม่ปุ๊บเออเข้ากับผ่านไปเราก็สกรีนแล้วว่าสินค้ามันโอเคแต่ตัวอะไรที่แบบว่า ที่เป็นประเด็นที่ทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นแบบเจ้าของแบรนด์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะเป็นประเด็นอีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่านี่คือใน part ของเราแล้วทีนี้ปุ๊บเราก็เลยรับมานะคะพี่น้องคะก็เลยรับมาแต่วันนี้ที่ไปเจอกันนะคะพี่น้องเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้รีวิวยังไม่ได้ไลฟ์สดยังไม่ได้ทำการโปรโมทแต่วันนี้คือเราไปเพราะว่าเราเราไปเอาสินค้าแล้วก็ไปคุยกันเรื่องสัญญา
ใช่ ใช่ สบู่สบู่ที่สบู่ที่เรานี่ FC เขาเข้าใจเข้าใจแล้วสบู่ที่เราถือน่ะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคน ที่เขาถ่ายรูปหน่อยนึกออกปะ
บริบริเกียยังกันเลยเขาจะเขาจะน่าจะเข้าใจอยู่หรอกมั้ง
ใช่ สบู่สบู่เนี่ยกับที่อยู่ในฟิล์มมัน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 เป็นคนละมันเป็นอันนี้กันแม้เนื้อว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแม้
ใช่
อืม
แล้วก็อธิบายอย่างหนึ่งก็คือหนูก็ต้องขอโทษที่แบบว่าเออแบบหนูอาจจะแบบ อาจจะแบบรับงานแล้วก็อาจจะไม่อาจจะไม่ได้เช็คแบบอะไรแบบ
โกกีรับงาน ใช่ พอเสื้อ
กว้างขนาดนั้น
มือเศร้านี่โกกี เราจะไปรับงานอยู่ไหนหนูส่งให้พี่แล้วเอ้ยกูไม่รู้เรื่องหรอกไม่แต่ว่าน้องเขาชื่อตอนนี้น้องมาสแกนงานช่วย
ใช่ คือ ใช่
น้องมาสแกนงานซอยคือกู
เพราะว่างานมันเยอะพี่โบ๊ทก็รับไม่ไหว
พี่ ผู้จัดการก็รับงานนะแต่ว่า
แต่มันไม่ไหวมันเยอะ
ผู้จัดการเขาดูแลหลายภาคส่วนคอนเสิร์ตค่ายเพลงอะไรเยอะ
ใช่มันเยอะ มันเยอะมาก
ก็เลยให้โกกีมาสแกนช่วยอีนี่ยิ่งสแกนสุดๆ
แมนหนูก็เช็คเช็คทั้งเลขเลขจดแจ้งเช็คทั้งอ่าส่วนประกอบสารประกอบของสบู่สบู่ใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บ
มันมีหมด รีวิวเยอะมาก
ใช่คือเราเราเราก็เช็คแล้วก็รู้สึกว่าเออมันสบู่ตัวสบู่นะคะอันนี้คือโฟกัสแค่สบู่กันว่าสบู่มันก็โอเคแต่ทีนี้ปุ๊บหลังจากที่พี่บิ๊กโพสต์ไปอะค่ะอ่าเข้าใจแล้วว่าอันนี้ต้องขอบคุณ FC ที่แบบว่าอาจจะมี feedback เขามาเพราะว่าคืออันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกๆสินค้าที่เราเอามาเสนอนำมา present ก็คือ
อืม
FC เป็นคนซื้อเป็นคนอุดหนุนและสนับสนุนเราอ่าสิ่งที่ FC พูดมาเรารับฟังอันนี้พูดตรงๆนะคะว่ารับฟังแล้วกับพร้อมที่จะปรับปรุงและแก้ไขอันนี้หนูต้องขอ่โทษด้วยเพราะว่าคือคือจริงๆหนูกับบริเป็นคนรับงานโดยตรงนะพี่น้องเข้าใจบอกแบบว่าอันนี้คือเขาโยนเอเจนซี่
ใช
contact มาให้หนู
ใช่
หนูก็เลยรับนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็มีการคุยกันแล้วแหละว่าแบบ
รับด้วยการตรวจสอบอยู่นะไม่ใช่ไม่ใช่รับแบบรับแบบมั่วๆรับตรวจสอบ
แมนตรวจสอบในตัวสินค้าอยู่แต่ในตัวของเจ้าของแบรนด์หรือว่าผู้อหย่างที่แบบว่าอันนี้เขาไม่ได้ตรวจสอบอีหลีพี่น้องเพราะว่าเราไม่รู้
ใช่ ไปงอกี้ก่อนกี้เพื่อนรักเธออย่ามางอนฉันนะฉันหยิกดักเธอนะ
ส่วนส่วนวันนี้ถ้าหลายๆคนที่เห็นเป็น
เธอโทรมาฉันด้วย
จะมีหลายๆคนเห็นรูปที่มันเป็นแบบว่าบางคนเอาไปตีเขาว่าอัน เอาข่าวเก่าที่เขาเคยมีข่าวแล้วก็เอารูปที่เราถือสัญญาคู่กันนะไปตัดใส่กันก็เลยมองว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะมันคนละเรื่อง
ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ของเราคือตัวสบู่สบู่ตัวนี้เขาก็ถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปโยงกับข่าวเก่าที่เขาเคยเกิดขึ้นและทีนี้ปุ๊บสัญญาตัวนี้เราได้ปรึกษากับ ทางเจ้าของแบรนด์หลังบ้านเนาะแล้วก็กับทางทีมทนายของเราก็คือเดี๋ยวเราจะขออนุญาต
ใช่ ระงับ
ขออนุญาตนะคะอันนี้เดี๋ยวทุกคนที่ใครที่ฟังอยู่สามารถแคปแล้วก็ไปลงช่วยหน่อยคืออย่าโจมตีพวกหนูเลยพี่น้องคะพวกหนูกะคือ
แคปเลย
FC พูดไปว่ายังไงพวกหนูรับฟังหมดเลยเพราะว่า FC คือคนที่ซื้อเราสนับสนุนเราถ้าไม่มี FC เราก็ไม่ได้ขายของ
ก็เลยรีบมาไลฟ์สดไง
เพราะฉะนั้นต้องรีบมาไลฟ์สดขอโทษ FC เลยว่าตอนนี้หนูขออนุญาตนะคะขออนุญาตระงับสัญญานะคะสัญญาตัวที่โพสต์ลงไปนะคะระหว่าง
สบู่
ระหว่างอ่ะเรากับสบู่นะคะ
เพื่อไม่ไม่ไม่อยากให้แบรนด์สบู่เขากระทบ
ใช่
คือสบู่เขาดีอยู่แล้วนะก็เลยไม่อยากให้
ตัวสบู่จริงๆแล้วอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนเคยใช้แหละส่วนอื่นเราแยกเป็น part ออกไปนะคะพี่น้องคะเราขอระงับสัญญาตัวนี้ออกไปก่อนปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทางทีมทนายเรา ดูดูข้ออ่ะเขาเรียกอะไรข้อตกลงในสัญญาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อความแบบว่าถูกต้องและชัดเจนและสมบูรณ์นะคะพี่น้องคะเอาง่ายๆคือตอน่นี้สัญญายังไม่มีผลบังคับใช้นะคะเราก็เลยขอระงับสัญญาออกไปก่อนนะคะ
ใช แมน ก็คือระงับก่อนก็คือก็คือระงับระงับนี่บ่ได้บ่ได้ระงับว่าสินค้าเขาบ่ดีเด้สินค้าเขาดีแต่ว่าระงับเพื่อที่จะให้ FC สบายใจ
ใช่
ข่อยก็สบายใจเพราะว่าข่อยข่อยอยู่ใน FC
ใช่
ผมน่ะอยู่กับ FC ทุกๆคน
เขาพิมพ์มาอยู่บอกว่าสินค้าใช้ดีอ่าทีนี้เราจะไม่พาดพิงถึงสินค้าละแล้วก็จะไม่ไม่ไม่พาดพิงถึงอ่ะอ่าบุคคลที่สามแล้วอันนี้คือตัวเราอันนี้คือหนามของเราว่า
สินค้าเขาใช้ดีมาก อ่า
ต่อไปนี้ตัวหนูเองก็จะพยายามจะสกรีนแล้วก็จะสแกนงานให้ได้มากที่สุดอันนี้ต้องขอโทษจริงๆว่าหนูอาจจะไม่ได้ดูแบบทุกๆด้านตัวหนูเองโฟกัสแต่สินค้าเพราะว่าวันหนึ่งพี่น้องวันหนึ่งหนูคุยกับเยอะมากรายการ
ร้อยสินค้านะวันหนึ่ง
เมื่อวานน่ะหนูต้องประสานงานทั้งกลุ่มปิดแล้วก็ประสานงานทั้ง อี พี ต่อไปก็ต้องประสานไว้รายการตีท้ายครัวก็โทรมาอันนี้พูดได้เนาะนักข่าวก็โทรมา
ใช่ แล้วมันหลายสายมันเป็นร้อยสายอ่ะรายการทีวีอีกเท่าไหร่
พี่น้อง มือหนึ่งมันประมาณร้อยสายคือ ใช่หนูก็เลยคิดว่าอ่าหนูเช็คสินค้ามันโอเคแล้วหนูก็เลยก็เลย confirm ไปเฉยๆแต่วันนี้ในวันนี้มี feedback กลับมาแบบนี้เราก็น้อมรับค่ะน้อมรับนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับปรุงส่วน
อืม
รายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอชี้แจงอีกรอบนึงแต่เบื้องต้นสัญสัญญาตัวนี้เราจะขอระงับออกไปก่อนเพราะยังไม่มีผลบังคับใช้
ระงับ
เอฟ ซี ทุกท่านสบายใจได้เลยส่วนเรื่องอ่าประเด็นที่เขาเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาที่เป็นข่าวอันนี้เราไม่มีพันธะอะไรด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ
อ่า
เอฟซีค่ะโปรดเข้าใจ
ไม่เคยดูข่าวเขาเลย
พวกหนูก็บ่เคยรู้เรื่องคือกันแต่วันนี้ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจพวกหนูแน่นะคะเพราะว่าเข้าใจว่าอ่า การที่มีข่าวไม่ดีมันจะส่งผลกระทบต่องานเราในอนาคตแล้วก็ความเชื่อมั่นของ เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับแล้วก็ลูกค้าอันนี้เรายอมรับจริงๆนะคะ
แต่ว่าดราม่ามันก็เกิดขึ้นหมดแหละ
เกิดขึ้นได้หมดแต่เราก็น้อมรับ
มามาสามารถเกิดขึ้นเราก็เราเราแก้ไขแล้วก็
ใช่
ชี้แจงไป
ค่ะอันนี้หนูน้อมรับจริงๆนะคะพี่น้องคะค่อยแต่ขอโอกาสให้เราได้ใช้เวลาในการแก้ไขตรงนี้ได้ไหมเราหนูขอเวลาในการแก้ไขตรงนี้เราหนูขอคุยกับทีมหลังบ้านแล้วก็ขอคุยกับเจ้าของแบรนด์แล้วหนูขอคุยกับทีมทนายก่อนหนูจะจัดการแล้วก็แก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะแต่เบื้องต้นคือหนูจะไม่ไม่ทำร้ายตัวสินค้าและไม่ทำร้ายตัวเจ้าของแบรนด์
อืม และไม่ทำร้ายใครเลย
และไม่ทำร้ายตัวเราเองใช่
แล้วก็ตัวเขาที่เขามีปัญหากับเราคนที่เขาแบบว่ามีปัญหาเรื่องประเด็นในโซเชียลเราก็ไม่
แมน แต่ แต่วอนวอนเพจข่าวอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าวอนเพจข่าววอนพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าโยงประเด็นที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วมันจบไปแล้วหรือยังไม่จบมาใส่กับพวกหนูพวกหนูเนี่ยมีหน้าที่แค่ว่าสบู่ตรงนี้ซื้อแต่พวกหนูบ่รู้ว่าที่ผ่านมาเขามีโปรเจกต์อะไรอะไรก็คือหนูไม่รู้จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้จากใจเลยหนูก็ยอมรับผิดว่าหนูไม่ได้เช็คแล้วหนูก็หนูคิดว่าทุกคนมันก็เคยมีอดีตแต่เราอยากอยากเอาอดีตของอีกคนมาปนกับอีกคนสินะพี่น้องคะอันนี้แบ่งเป็น
เขา ใช่ คดีเออบลู
part เป็น part เป็น part เนาะพี่น้องคะฝากทุกคน อ่า เข้าใจเราหน่อยเนาะเพราะว่าวันหนึ่งเราทำงานเยอะมากแล้วพี่น้องมาคนกับซีว่าอุ๊ยรับแต่อันรับแต่งานห่วงแต่เงินไม่ไม่เช็คดูอะไรดีๆก่อนจริงๆนะเช็คแล้วโตสินค้านะเช็ค
เช็ค คอย ซูเปอร์เช็ค
เช็คแล้วพี่น้อง
search ระบบ ดูสารสกัดอุ้ยสุดพลังแล้วพี่อย่างเวลาทำอะไรอย่าง
ค่ะ สินค้าตัวนี้เราเช็คดีแล้วสินค้าเขาดีจริงนะคะแต่ในอนาคตหนูสัญญาว่าหนูจะเช็คให้ดีขึ้นและให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นเพราะตัวเราเองเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยมารับงานอะไรแบบนี้แบบวันละสิบสิบแบรนด์เมื่อก่อนเราก็ขายของแค่ของตัวเองแล้วก็ไลฟ์สดอยู่บ้านอะไรปกติพี่น้องก็ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปพวกหนูกับพยายามปรับตัวขอขอเวลาหน่อยนะคะแล้วก็ขอขอเวลาให้หนูได้แก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะส่วนสิ่งไหนที่มันไม่ใช่ความจริงแบบ
อืม
โกงคนเล่นอย่างพี่น้องหยุดก่อนเพจข่าวหยุดก่อนคือพวกหนูไม่
อ้าวอย่านะ
พวกหนูไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว่าโหดร้ายหรือว่าแบบอะไรขนาดนั้นนะคะพี่น้องโปรดเข้าใจหนูแต่ก็ต้องขอบคุณขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่สลับความเป็นห่วง
อืม ครับ
คือ FC ทุกคนที่เป็นห่วงแห้งแบบพี่จริงจังได้พี่ฮักน้องบิ๊กแห้งพี่ขอล่ะพี่ขอแบบนี้ซะให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ดีกว่าว่าพี่ขอพี่ขอพี่ขออันนี้คือ
ห่วง ใช่ เราเข้าใจเลย
FC เขารักเราเขาเอ็นดูแล้วเขาเมตตา
แมน เขาเข้าใจแล้วว่าอุ้ยแบบเขา FC เขาจะ support เขาทุกเรื่องทุกทุกทุกอย่างเนาะแต่ในเมื่อมันบอกสิเขากับฮักอะนะคันเขาบอกฮักเขาสิว่าบอกเออเราต้องสิเป็นไปนะบอ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
FC เขาเป็นห่วงว่าเอออย่ายานภาพลักษณ์บดียานอานานีบดีแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ข่อยก็คือเจตนาข่อยคือไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีแค่เราทำงานตามหน้าที่ที่เรารับมา
ตัวเราเองนะไม่ได้รู้อีหยังเลยตัวเราเองรู้รู้แค่ว่าตัวพี่บิ๊กจะรู้แค่ว่าวันนี้มีงานอะไรวันนี้จะต้องไปไหนรู้แค่นั้นส่วนเรื่องการรับงานเนี่ยจะเป็นพวกหนูเองตัวหนูเองกับตัวพี่โบ๊ท
ฉันไม่รู้เรื่องอหย่างซ้ำ ใช่ อืม
แค่นั้นแล้วก็พี่หนุ่มอาจจะรับงานคอนเสิร์ตช่วยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าคือตัวรับงานจะเป็นพวกหนูอะไรประมาณนั้นนะคะพี่หนุ่มค่ะคือแกจะรู้แค่ว่า ทำไมแกถึงโพสต์เพราะว่าแกรู้แค่ว่าฉันมาเอากับฉันมารับงานสบู่ตัวนี้
ฉันก็ต้องฉันก็ต้องขอบคุณนะที่จ้างฉัน
แค่นั้น ก็ต้องขอบคุณเพราะว่าเขาเอาเงินมาให้
เออสินค้าก็ดีอ่า
อ่าแค่นั้นนะคะส่วน
แต่ว่าเพราะว่าส่วนตัวนี่บางเทื่อเขาก็บ่ได้ไปซักว่าคือเอา